เห็นบ่บาด เสียกันห่านข่อยงามบ่ เสียกันห่าน เป็นจั่งใด ครับ สวัสดีครับ หาท่านหาคน งามบ่ ออกความคิดเห็นแหน่ ฝีมือหรือฝีเฒ่า
ขอถามค่ะ รถ Roi Et อยู่กรุงเทพเนี่ยเพิ่นเปิดขายตั๋วบ่เนาะ
เปิดตลอด ของสหพันธ์มันเขาเจ้าเปลี่ยนกะกันบ่มีคนอยู่ข้างในบ่
บ่มี
บ่มีเขาเจ้าเปลี่ยนกะกันมั้ง นี่มันเขาเจ้าไปเข้าห้องน้ำนี่เดี๋ยวนครไชยนี่มีคนอยู่วัน
อ่ามันมีรถลงไป
ช่วงบ่าย
ช่วงบ่ายสิค่ะบ่ายประมาณจักโมง
ช่วงบ่ายมีแต่รถอุบล
อ๋อลงตอนเที่ยงนี่มีบ่
มีมันบ่มีออกจากนี้โดยตรง มีพวกผ่านมา รถมาจาก
โอ้แต่ว่า
<coughs> รถมาจากมุกดาหาร
โอ้แต่ว่าของสหพันธ์ของนครชัยเขามีลงเที่ยงแล้วบ่เดี๋ยวนี้
กับรถมาจากอุบล บ่ครับเขาเจ้าลงแต่ยามมื้อเช้ายามมื้อแลง
โอ้
ที่ออกคือ Roi Et เฮา
โอ้ค่ะค่ะ อันนี้ก็ยามมื้อแลงเลยบ่ค่ะ
แม่นครับ 3 ทุ่ม
คันแม่นรถไปกรุงเทพเนี่ย มาจาก มาจากมุกมาจากอุบลเลยแม่นบ่
แม่นมันสิมี
เพิ่นสิมาฮอดนี่ประมาณกี่โมงค่ะ
บ่ายโมงครึ่งนี่ของนครไชยมาคันหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็มื้อแลงเลยบัดทีนี้
มันสิมีหม้องพักอยู่
บ่แน่นอน ห่าลางเที่ยมันเต็มมาแต่นำพุ่น ห่าลางเที่ยเขาก็มาเต็มอยู่นำโพนทองนำบัวขาวนี่
ต้องซื้อหม้องนี้แม่นบ่ค่ะ
แม่นต้องถามพวกนี้เบิ่ง ครับสวัสดีครับ ดอกไม้มาอีกแล้ว ไม้ข่อย ไม้ฟรี งามแบบฟรีๆครับ งามแบบบ่ลงทุน บ่มีกิน แม่นบ่วะ ดังบ่ดี ฝีมือบักเพิงเน่น เอามาตะละเลาะห่างกองขยะมากัน ฝีมือไอ้พึ่งเน่น ครับสวัสดีครับ39ท่าน39คนขอบคุณหลายๆครับที่มารับชม สองคนเมืองสาเกตนครจังหวัด Roi Et ครับ ได้ยินบ่น้อ ลงมาคอมเมนต์แหน่ครับ เป็นจั่งใด ฝีมือการจัดแจกัน มันสมควรสิว่าเป็นฝีมือหรือสมควรสิว่าเป็นฝีเท้า ออกความคิดเห็นให้แหน่ครับ เป็นตาเซาขายกาแฟไปหาจัดดอกไม้บ่ คันเป็นตาเซาขายกาแฟไปหาจัดดอกไม้ก็สิไปหารับงานครับ ชี้แนะแหน่ครับ ยามเศรษฐกิจบ่ดีเดือดร้อนอีหลี สิได้ไปหาแนวทำลู่ทางทำมาหากินใหม่ เดือดร้อนนำสิน แสดงความคิดเห็นบัด บ่ขอออกความคิดเห็นหยังติครับ40กว่าคนแหม ครับขอบคุณหลายๆครับที่นิ่ง เดี๋ยวเด้อย้ายมุมก่อน ใจเย็นๆเด้อ เด้อครับหลับตาไว้เรื่องสิลายตา จึ๊บ
อยากของมันนะ ไปไหนมาเลย
เมียไปเกียเขามาเขาแมว
เนาะไม่มาเลย
ฮะ
ไม่มาเลย
แล้วหลาน กระป๋องคาเนซันห่าง ยังถิ่มลงถังขยะก็เป็นเศษเหล็กเศษขยะ ผมเลยเอามาใส่ดอกหางนกยูงครับ เอา หมอนที่ลงงานงาน
<laughs>
ครับขอบคุณครับ10ท่าน10คน ที่ยังชมอยู่กับคนเมืองสาเกตครับ บ่มีหยังมาให้เบิ่ง จักสิหาหยังสรรหยังมาให้เบิ่ง พอดีไปจอดรถอยู่ใต้ร่มหางนกยูง แหงนหน้าขึ้นพ้อพอดี ส้มป่วยรวยอยู่ ฮ้ายมาฝากพี่น้องกันนะว่า สิบ่มีผู้มาเบิ่ง ดอกหางนกยูงซื่อๆแหม40กว่า เขามาเบิ่งพร้อมกันว่าหั้น รวมทั้งเบิดซุมมาเบิ่งบับๆแวมๆต้องถ้าเบิ่งตอนจบไลฟ์ครับ <coughs> ว่าสิมีหลายปานใด สิพอ100กว่า200กว่าบ่ การรับชม ว่าสิบ่มีผู้มักเบิ่งดอกหางนกยูงธรรมดาคือผมแหม โอ้จั่งซี้ผมเอามาเบิดหลายๆซะก็ไคเบิดง่าซะก็ไค ว่าสิบ่มีผู้มักคือเจ้าของบ่ได้แท้ก็รักมีหมู่อยู่ เห็นว่าก็ได้13 นาที50กว่าวินาที มีพี่น้องชมอยู่ตอนนี้ปัจจุบัน6ท่าน ตายแล้วครับมื้อนี้ง่วงนอนอย่างแรงเลย จั่งใดสิขายของฮอด4 ทุ่มได้มื้อแลง สิบ่ตายคาหม้องซะบ่ หิวนอนตาย รู้ข่าวไปฮอดไสอายไปฮอดหั้นเดะเนาะหิวนอนตาย แต่ว่าเป็นตาตายได้อีหลีเดะครับ หิวนอนก็คักต่อเนื่องหลายๆมื้อเป็นโดนมื้อ ขาเขินดินไวๆนั่นเดะ เป็นเวิ้งว้างเวิ้งว้างคือสิน็อกกลางอากาศ บอกแหน่มันงามอีหลีหรือมันข่อยงามข่อยอยู่ผู้เดียวเองหรือข่อยเป็นบ้างามอยู่ผู้เดียว หกคนแหมแสดงความคิดเห็นแหน่ อย่าปล่อยข่อยเป็นบ้างามอยู่ผู้เดียวคักหลายหมู่เจ้างามบ่งามหมู่เจ้าก็ปากก็เว้าแหน่ เนาะ ฮ้อนก็ฮ้อน17 นาทีแล้วเดะ เอาจั่งใดต่อไปเรา สิบ่ได้หาข้าวเที่ยงสู่เพิ่นกินซะบ่ เที่ยงตรงเป๊ะเลย พอพากันออกไปหากินข้าวกินน้ำก่อน เที่ยงละ ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ผมก็สิเซาคือกันล่ะย้านหมู่เจ้าหิวข้าว ครับคนเมืองสาเกตลาไปก่อนเด้อ ขอบคุณครับสวัสดีครับ